สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม อ่า ก็สิมาทำความสะอาดจัดโต๊ะเครื่องแป้ง จัดที่นอน จัดเสื้อผ้า เสื้อผ้าจัดเสร็จแล้วนะครับผม เสื้อผ้าจัดเสร็จแล้วหม้องหั้นนะครับ ของทุกอย่างเก็บเข้าที่หมดแล้วนะครับ ของทุกอย่างเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ชุดร้องเพลงต้อยก็จัดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เหลือโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงที่นอนต้อยก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตรงที่นอนก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เหลือแค่ตรง เอ่อ ลิ้นชักตรงที่แต่งหน้านะครับผม หม่องแต่งหน้านะครับ เหลือตรงนี้นะครับที่ยังไม่จัด กำลังจะจัดนะครับผม อันนี้ทำความสะอาดในลิ้นชักนะครับผม ทำความสะอาดในลิ้นชัก อันนี้ลิ้นชักหวีครับผม ลิ้นชักหวี หวีผมขนตานะครับ จะอยู่ลิ้นชักตรงนี้นะครับผม <coughs> เรียบร้อย ตรงลิ้นชักตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปลิ้นชักเครื่องสำอาง ต่อไปลิ้นชักเครื่องสำอางนะครับผม <coughs> นี่แหละครับ จัดอย่างนี้ประจำทุกวันนะครับผม แต่สิจัดจั่งซี้ซุมื้อนะครับผม จัดอย่างนี้ทุกวันนะครับ ทำความสะอาดทุกวัน เพราะว่ามันเป็นฝุ่นทุกวันนะครับผม เป็นฝุ่น อ่า เศษแป้ง เศษอิหยังซี้นะครับผม เราก็ต้องจัดนะครับ ทำความสะอาดไปด้วยแต่ละวันนะครับผม นี่ล่ะครับ แป้งพับมันฝุ่นติดข้างนอกแต่ก็ต้องเช็ดออกซุมื้อนะครับผม ต้องเช็ดออกทุกวันนะครับผม อืม อันนี้เรียบร้อย ตัวนี้ขูด อันนี้ลิ้นชักเข็มขัดต่างหูนะครับผม ลิ้นชักเข็มขัดต่างหูแว่นตาของ ต่างๆของบอสนะครับผม จะอยู่ช่องนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็น้ำหอมเก็บของขึ้นมานะครับ ของในตู้ พวกน้ำหอมน้ำหอมยางรัดผมนะครับผม เราก็ต้องเอาขึ้นมานะครับผม แปรงแต่งหน้านะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะครับ ลิ้นชักนี้เราก็ต้องถอนขึ้นนะครับ สเปรย์ที่ล้างหน้า แป้ง เอ่อ นี่นะครับเราก็สิมาเรียงนะครับผม เราก็จะมาเรียงให้มันเป็นระเบียบนะครับผม เราก็สิมาเรียงแต่ละอันนะครับ สเปรย์ส